เคยไหมครับแบบนั่งเรียนคณิตศาสตร์ตอนเด็กๆ แล้วก็งงว่าไอ้สูตรพื้นที่ปริมาตรรูปนั้นรูปนี้ที่เราท่องๆกันเนี่ย เรียนเป็นแล้วมันได้ใช้อะไรจริง ๆ บ้าง วันนี้เราจะมาลองคุยๆดูกันครับ จากตำราจากสื่อการสอนที่เรามีนี่แหละ ว่าจริง ๆ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่
ใช่เลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าไอเดียเบื้องหลังรูปทรงง่ายๆ อย่างสามเหลี่ยม วงกลมเนี่ย หรือพอเป็นสามมิติอย่างปริซึมทรงกระบอกมันไปเกี่ยวกับการแก้ปัญหาจริง ๆ ในชีวิตเราได้ยังไงบ้าง อาจจะว้าวกว่าที่คิดนะคะ
งั้นเริ่มจากเบสิกสุดๆ เลย สามเหลี่ยม อันนี้จำได้แม่นเลย พื้นที่คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง
อันนั้นคือสูตรหลักเลยค่ะ จริง ๆ ก็มีแบบอื่นอีกนิดหน่อยนะ ถ้าเรารู้ข้อมูลไม่เหมือนกัน อย่างรู้แค่ความยาวด้านทั้ง 3 ก็มีสูตรของเฮรอน
อ๋อ มีสูตรอื่นด้วย
ค่ะ ส่วนวงกลมก็พาย r ยกกำลังสองพาย r ยกกำลังสองที่ค่าพายพายก็ประมาณ 3.14 หรือ 22ส่วน7อันนี้พื้นฐานมาก ๆ ตอนประถมมต้นก็เจอแล้ว
โอเค พอเข้าใจ 2 มิติละ ขยับมา 3 มิติบ้าง พวกปริซึมเนี่ย มันคือรูปทรงตัน ๆ ที่หน้าตัดหัวท้ายเหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างกล่องสี่เหลี่ยม หรือแบบช็อกโกแลตแท่งสามเหลี่ยม
แม่นเลยค่ะ กับอีกอันที่เจอบ่อยๆ ก็คือ ทรงกระบอก พวกกระป๋อง แก้วน้ำท่อต่างๆ ซึ่งพอเป็น3มิติเนี่ย สิ่งที่เรามักจะสนใจคำนวณกันก็คือ พื้นที่ผิวกับปริมาตรค่ะ
พื้นที่ผิว ถ้าให้นึกภาพตามเหมือนเวลาเราแกะกล่องคลี่กล่องออกมาให้มันแบนๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันคือพื้นที่ผิวทั้งหมดด้านนอกเลย
แล้วมันสำคัญยังไงครับไอ้พื้นที่ผิวเนี่ย
สำคัญมากเรื่องการใช้วัสดุเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ อย่างการจะทำฉลากกระดาษมาแปะรอบกระป๋องปลากระป๋องเนี่ย เราก็ต้องรู้พื้นที่ผิวด้านข้างของกระป๋องทรงกระบอกนั้นก่อนถูกไหมคะ
อ่าฮะครับ
แล้วแค่นั้นไม่พอยังต้องเผื่อความยาวกระดาษตรงขอบให้มันซ้อนทับกันนิดนึงด้วยนะ ไว้ติดกาว
อ๋อ จริงด้วย ต้องมีที่ให้ติดกาว
ค่ะ การคำนวณเป๊ะๆเนี่ยช่วยให้โรงงานรู้ว่าต้องสั่งกระดาษมาเท่าไหร่ ถ้าผลิตเป็นล้านๆกระป๋อง แค่เผื่อกระดาษนิดเดียวไม่ถูกต้องเนี่ย มันคือต้นทุนมหาศาลเลยนะคะ
โห เข้าใจเลย มันไม่ใช่แค่ปิดให้รอบ แต่คือเรื่องความคุ้มค่าของวัสดุด้วย งั้นพวกคำนวณพลาสติกคลุมโรงเห็ดที่เป็นครึ่งทรงกระบอก หรือการปูกระเบื้องสระว่ายน้ำที่ต้องคิดทั้งพื้นทั้งผนังด้านข้าง
ใช่ค่ะ อันนั้นก็พื้นที่ผิว
ก็คือหลักการเดียวกันหมดเลย คือใช้ของให้พอดีที่สุดไม่เหลือทิ้ง
นั่นคือหัวใจเลยค่ะ มันคือการเชื่อมเรขาคณิตเข้ากับการจัดการทรัพยากรจริง ๆ
สุดยอดเลยครับ งั้นถ้าพื้นที่ผิวเหมือนเปลือกหรือผิวหนังของรูปทรง ปริมาตรก็คือความจุข้างในถูกไหมครับ สูตรที่เห็นบ่อยๆก็พื้นที่ฐานคูณสูงสำหรับปริซึมกับทรงกระบอก
หลักการนั้นเลยค่ะ ใช่เลย ซึ่งพอเรารู้ปริมาตรเนี่ย มันก็เอาไปคำนวณความจุได้เยอะมาก ตั้งแต่แบบปริมาณน้ำในท่อระบายน้ำปี๊บน้ำมันพืช หรือแม้กระทั่งคำนวณน้ำหนักอากาศในห้อง
เดี๋ยวนั้นนะครับ น้ำหนักอากาศเนี่ยนะ ด้วยปริมาตร อันนี้เหนือคาดมาก ผมนึกว่าจะเป็นแค่แบบคำนวณน้ำในเขื่อนในถังเก็บน้ำฝนอะไรแบบนั้น
แบบนั้นก็ใช่ค่ะ แต่ที่มันสนุกกว่านั้น ลองดูตัวอย่างในแบบฝึกหัดเรื่องข้าวหลามสิคะ
ข้าวหลามเหรอครับ เกี่ยวกับปริมาตรยังไง
คือโจทย์เขาถามว่าถ้าจะทำข้าวหลาม 100 กระบอก ให้ได้ขนาดเท่าๆกันเป๊ะๆเนี่ย เขาต้องรู้ปริมาตรของข้าวเหนียวที่จะกรอกใส่ไปในแต่ละกระบอกก่อน โจทย์บอกว่าใส่แค่ 2 ใน 3 ของความยาวกระบอกนะคะ
อ๋อ เพื่อจะกะปริมาณข้าว
ใช่ค่ะ พอรู้ปริมาตรต่อกระบอกก็จะคำนวณได้ว่าต้องเตรียมข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำอย่างละเท่าไหร่ถึงจะพอดีกับ 100 กระบอกเป๊ะ
โห คณิตศาสตร์ในครัวเลยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าจะละเอียดขนาดนี้ อันนี้พีคจริงครับ ยอมเลย
ๆยังมีอีกนะคะ อย่างโจทย์ที่ให้เปรียบเทียบท่อสองแบบ
อ๋อ ที่ถามว่าแบบไหนใช้วัสดุน้อยกว่า
ใช่ค่ะ ท่อทรงกระบอกสองแบบที่ใช้วัสดุทำท่อหนาเท่ากัน แต่ขนาดอาจจะต่างกัน แบบไหนใช้เนื้อวัสดุทำท่อน้อยกว่ากัน ทั้งที่แบบความจุหรือปริมาตรข้างในอาจจะต่างกันก็ได้ มันทำให้เห็นว่ารูปทรงมันส่งผลทั้งเรื่องวัสดุทั้งเรื่องความจุเลยสำคัญมากในงานออกแบบวิศวกรรม
โห ฟังดูแล้ว
เห็นไหมคะว่าไอ้สูตรพื้นที่ปริมาตรที่เราเคยเรียนกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่สูตรลอยๆ ไว้สอบผ่านไปวันๆ แต่มันคือเครื่องมือจริง ๆ ที่ช่วยให้เราวัดคำนวณวางแผนแก้ปัญหาในโลกจริง ๆ ได้เลย ตั้งแต่งานออกแบบผลิตภัณฑ์ การก่อสร้าง การจัดการทรัพยากร หรือแม้แต่การทำอาหารอย่างข้าวหลามเมื่อกี้
ฟังแล้วทึ่งเลยครับ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ว่าคณิตศาสตร์มต้นมปลายที่เคยแบบ อาจจะเบื่อเบื่อตอนเรียนเนี่ย มันจะแฝงตัวอยู่ในการออกแบบการผลิต หรือแม้แต่ในครัวรอบตัวเราขนาดนี้เลย มันคือพื้นฐานสำคัญเลยนะ ในการเข้าใจโลกสามมิติแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมัน
มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดเล่น ๆ นะคะ จากโจทย์ข้อคล้ายๆในแบบฝึกหัดที่เราดูกันตะกี้ ถ้าเรามีกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าแผ่นหนึ่ง ที่มีความยาวรอบรูปเท่ากันเป๊ะเลยนะคะ เราจะม้วนกระดาษแผ่นนี้ยังไงดี คือม้วนตามด้านยาว หรือม้วนตามด้านกว้าง เพื่อให้ได้ทรงกระบอกที่มันจุของได้เยอะที่สุด
อืม น่าคิดนะครับ มวลทางไหนจะจุได้เยอะกว่า
ค่ะ มันอาจจะทำให้เราฉุกคิดได้นะคะว่าไอ้พวกบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ย ทั้งกระป๋อง ขวด กล่องต่างๆ รูปทรงของมัน มันอาจจะผ่านการคิด การคำนวณทางคณิตศาสตร์มาแล้วก็ได้นะ เพื่อให้มันใช้งานได้ดีที่สุด จุได้มากที่สุด หรืออาจจะประหยัดวัสดุในการผลิตที่สุด
โห จริงด้วยครับ
ลองสังเกตดูรอบๆตัวสิคะ คณิตศาสตร์มันอาจจะซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ค่ะ